สงสารน้องนกแก้วซันคอนัวกินเพชรไปถึง 21 เม็ด ต้องช่วยผ่าตัดเอาออก วันที่ 21 มิถุนายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เพจเฟซบุ๊กโรงพยาบาลสัตว์ Animal Space โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า เล่าเรื่องราวของนกซันคอนัวว่า นกเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากและซนมาก บ่อยครั้งที่เจ้าของพามาหาหมอด้วยความซน เพราะไปกินสิ่งที่ไม่ควรกิน ไม่ว่าจะเป็นกระดิ่ง AirPods น็อต ตะปู ส่วนเคสนี้ ตัวแสบเล่นไปกินเพชรที่กิ๊บติดผมบนหัวเจ้าของ 21 เม็ด คุณหมอยังแนะนำว่า หากพบว่านกที่บ้านกินสิ่งแปลกปลอมเข้าไป ให้รีบพาไปหาคุณหมอให้เร็วที่สุด โดยอาจจะใช้วิธีการล้างกระเพาะนำสิ่งแปลกปลอมออกมาได้ โดยไม่ต้องผ่าตัด นายสัตวแพทย์ชวพันธ์ ยินหานมิ่งมนคล นายสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ Animal Space และประธานชมรมสัตว์ชนิดพิเศษ ผู้ทำการผ่าตัดนกซันคอนัว อายุ 8 เดือน กล่าวว่าเมื่อรับเคสมาจากเจ้าของนก ได้นำนกเข้าเครื่องเอ็กซเรย์แล้วพบวัสดุเม็ดๆ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคือเพชรฝังอยู่ในกึ๋น คือนกเมื่อกินอาหารจะเข้าไปอยู่ในกระเพาะอาหาร ผ่านต่อไปยังกึ๋น เมื่อเข้าไปอยู่ในกึ๋น คมของวัสดุดังกล่าวก็บาดกึ๋นทำให้เกิดการอักเสบ แพทย์จึงตัดสินใจที่จะผ่าตัดเพื่อนำเอาวัสดุชนิดนั้นออกมา ยอมรับว่าการตัดสินใจผ่าตัดครั้งนี้ค่อนข้างเครียด เพราะงานยาก นกตัวเล็กต้องผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้อง ที่สำคัญที่เราแปลกใจมากคือวัสดุเม็ดเหลี่ยมๆที่เราเห็นจากฟิล์มเอ็กซเรย์คือเพชร ต้องใช้ความละเอียดอย่างสูงในการเอาเพชรทั้งหมดออกมา และต้องตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนว่า เราได้เอาเพชรออกมาทั้งหมดแล้ว ใช้เวลาในการผ่าตัดชั่วโมงกว่าๆ และโดยสรุปรวมพบเพชรในกึ๋นถึง 21 เม็ดด้วยกัน นายสัตวแพทย์ชวพันธ์กล่าวนายสัตวแพทย์ชวพันธ์กล่าวว่า ปกติแล้วทางโรงพยาบาลจะรับเคสสัตว์ที่กินของแปลกปลอมและมีอาการผิดปกติสัปดาห์ละประมาณ 1 เคส โดยสัตว์ปีกจำพวกนกนั้นมักจะชอบกินของแวววาวระยิบระยับ เมื่อเห็นแล้วจะจิกไม่หยุด ไม่เคยรับเคสนกกินเพชรมาก่อน แต่รายนี้ถือว่าแปลกมาก